ใบดีทันต์ส้มหนิวโฟกับสองเมนหน่องนิววกกนงนงนตาตอนนี้เขาก็ยังอยู่ทาแตงตอนนี้ก็เข้ามาเว่กินข่าวอยู่อยู่ตูนแหละอยู่รีสอร์ท้องตาทาแต่งแหละเมื่อคืนนี้ไฮแม่เข้าไปกินอยู่ตึกนันพูดวันนี้เขามากินอยู่นีๆแ,<ต>แต่ว่ากะเจ้าเดียวฮัลหละคืนนี้เข้าแขกบนนั่งยูทูบยุงมันไลยนาซีวันนี้เข้าไดในกองเอล่าบูมาเขากอง ไปกินข้าวก่อนสิพากันออกไปตลาดแม่นบ่ไปกินข้าวัดฟันเนาะเรื่องบริจาคให้ไปเปลี่ยนแผนน่ะเนาะบอกเพิ่นลดเด้อว่าแยกกันลดว่าสิ1 3 0บ่แยกกันยางหั่นนะปคุยสั่งเนาะปคุยสั่งเลยโบให้คุยเพิ่นสั่งก่อนจ้ต้องอ่านน้ําเล่าแดข้าวผัดยันใหญ่อาจักอันดานน้ํายาี่ไว้ก่อนเวอ่าแล้วก็เอาต่ําเด้อ คิดที่ใครอ้าวเขาพัดมุ้ยยี่สิบสองอีพีซ้เย้เป็นคิดอีพีซ้ำด้วยเขจะได้กาแฟทุกคนติดตามเ้วยอว่ากมขามไปใช้เนสจได้าติดตามเยอตอนนี้เขาก็ร่งสั่งารเอาเป็นตำบางคุงกับตำถาสองเสได้ยนีกแตำาเอาตำถาเปลี่ยนเอาตำถาเอาตำถาสองพักเอาสังกบ้อโดยสั่งละพักยันีเอาเาสกับไรขันทราแล้วก็ซ้ำสั่นถอดสง แม่น้องสางสองหมดแหละอันนั้นผักบุกผัผักบุผักบุกไสแดงสองเป็สี่เด้อสองรายกาดอทุกอย่รายการน้ำดื่มัดปีดปีกไก่หนึ่งน้ำดื่มหนึ่งเอาเอาโอเฟนไฟให้มันหน้เฟนไฟหนึ่งอันาก็เปี่ดก็พอคุณตอนนี้คุณกำลังยากเดทัรื่ไปเรื่งันฟ ตอนแงตละลงเข,ข่ากับว่าเทาสีไทยไทยคี๊ดเผาหันแหลกกยาโบเป็นยังดอกเพราะว่าอยู่น้ำกันเบิ่งน้ำกันแ่งาเขอ่าม่สองเอ๋ยมันผ่านแหละสองหนองบบผ่นานมันสียาเออสองหนอง <c oughs> บบผ่านหันในยินเพลงได้แต่ว่าสองใ่ไปหลอกก็ผู่บาว ข้างหนูงามเนาะกระดูกางโม้หงขอกระดูกงข่อยางสันเด้อเด้อโอเคสามว้าวเปลี่ยนเนาะอ่าทอดอาหารเหย่อเนี่ยด้วยตอนนี้ข้องกินกันมาแล้วว้าวมบหนากลบตาเลยเว้าวเมือนาบูขนาด เมนบัวปานทำใจอะไรว้องกินพิซซ่าแซ่บจัย่งอีกดียวกินโอยังยังอีกตำได้กะพักบงนี้ขวบบวกกับตำนะลายสองไหนจะยุดูบเปอร์ผงบดได้เป็นพักฟ้าวมแพนโอ้ยย่างได้ตำไดยูไดยูขี้หอเจ๊ขาวเนาะ คิดหอดแผ่นเถาโจดนะเดี๋ยวเมื่อวเดียเขาเถาะเพอตกินกอนเนาะไปกันมันแบบมนแบ่าด้ทุกคนกินขนันด้อียคาอินไปเบิรเีินข้าวเราเนไปีเป็ตันนี้เด้อเป็นเลียงใส่กินข้าลงเงาแซ่บน้ำกันทุกคนถอสมัครขี่มาเนี่ ก uh, ินอะไรนะ้กิตำเพชรเนาะมีบอจอนบอโตบอลวาบอวิกบอสีบอโตยื้อกบชิมงานชิมงานนมสลิดบอโตผูสองเดียวมาบอจอนบอโตประมาณนี้

ก็อยากกินเขากเ้อะวันี้ทุกคนมาแล้วเพื่อำผัดกำผัดกำผัดมันบาดคออ่ะกีกักัมการเครื่องมันสิร้ายกว่านี้ปกติซื้อลคอนแ่เมือกี้นี่เปลี่ยนเครื้องแต่งางแั้นอยู่อ่ะ เดียวคัอันเดียวแหอเดียวบอสกีเรากินเนาะเนี่ยหันของใจอันนึงถ้าได้แป๊บซี่ได้ทุกอย่างเขาบอได้จตอนกตอนนี้ก็มาตาดฟานเนาะโอ้บีเห็นยัง ปิงซี่ปิงซี่ปานจะเป็นคนดังมาบอตีจะเลยเป็นคนดังตีเป็นเอ็มซีสเยอะสิปฝีผ้าอันนี้สมผ้าพ้นตกเนาะถ้ามีดรอสลงไปมันนี้ฝนตกลงไปบ่ได้เอ็นโก คืออะไรเนี่ยเกินกับเขยเห็นเป็นเติ่งเป็นบเี้มาแซ่บดมันตั้งมาวอยากกินด้ยสมนี่ตัวนี้อโอ้ยนเขาขุดเ็นวนโตขราะเออ้โอ้โอ้ ผักพุนมะรังถ่ายอยู่หานเขาติ๊บขาวีาแยบรรดากยุนสลิงยี่เมลดลูมาบุได้โอ้ติะตาแจเลยตัขอ ไปทุกคนห้าสิบห้าไปเบงอ่าสีนขาขาคี่ว่าสีนพวกสีนพวกอ่าข้องอยูข้องกินถึนไหนเนะเาะจะเตืเอน <มา S 1> ล้มาอันน้อ๋อันาปืนวสมัเป็นตาเถอร้อนอุ๊ยอยียยอีนี่นนจิเป็นตาหามาอยู่นีนะมันด่าจิบวงมาน,นี่บันดา็นโดอุ้ยย,ยังนี่ตัวนี้กาแฟโเโเมนซาเออกาแฟเป็นเซา มันยังตัว<า>ตัวนี้เป็นเครื่องประรับมีเบิร์ดนอกสิน,นมัน่็หายจับมียูสินมันพรท่านอย่างนี้เน่อดรอนมากโโโอาโวคาโดอดรอนเออุ้ยมาอุมนสินก็มีนทุกคนสินหนัหนกนไ,ไปฝุ่นบออดรอนไป เจ้ากล่องอียังนี่ศูนย์จุดยังนี่นี่ตัวนี้มันจะงามมุดสัตว์โผดนี่จะบอกเอาขูดหนึ่งมึงหนึ่งนี่มันกุ้งโอ้ยไปจีละเฮ้ยเจอแไ้วนี่ถือนี่เขาสู้มันมันบ่อยมันบ่อยอู้ตีมันดะลูกเต่ากระสอตอนนี้อยากได้มาอยัดไหลจะไล่บ้องบ้องบ้องมาสิจะอู้มามาจะอะไรอืมว้าวมาตัวเราจับนะน้อยน้อยบึ้งหันเบึ้งหันหันหัน มุ้ขึ้นนังค่ะตาพันยังหนี่งเนยเง๊โอ๊ย้่เงามเจลีบนาองดีดงามดาโอ้ยกล่วหน้าเด้อเออจะมากบ่ตัวนี้เอาๆนี่ดินี่เห็นบ่น้ามันงามงมอุ้ยจเบน้างามเนาะเอาบ่ไปบนี้เฮ้ด้แบ้้ไดบนี้จะเอาใช่ ให้พอบิกสิให้ไปไปไปอุบยืมอุ่มของเราก่อนและสานไปยืมอุ่มกอนไปหุ่งยางไปหุ่นวันหน้าบริษัทเกิอยู่นี่แหละไปอยู่นอีกวันหน้าถ้าพ่อพอบิกอันนั้นให้เพคนให้เพคนอุ่มไปหันเด้ออันนั้นหันตัวนี้ไปไปให้พ่อเบิึงนี่ไปไป้พอวิกโซ่พอวิกเหรอวุ้นอย่าไกะอีเดียมึงนิ่งเข้ามาหนิผู้ที่ฟุ้นหมักแห้งทุกคนเมเดเน่เมไทยขี้เสี้ยนนี่นี่แหละ ตอดสานเขาเคยมาแล้วเบียอันนี้แหละลายถืออยู่เมื่อตรงในสื่อปีเขาได้สาวเมย์ภูเขาภูเขานะอูเขากเขาหมะเอเขามาถืออิหันอย่างนี <c <c ้บโอ้บนสื่อปีตัวนี้ถ้ามากม่สวยเลปเขปลืองขนาดส่วนไดนี่จะเป็นคนไยเนาะมาเข้ามาแม่เขาขี่สลิงดพอมีสลิงด้วยสิบลายนะทุกคนเยอะเยอะยจัก เยอะนี่ตอนนั้นเขาหน้าบนที่แล่นี่เด็กตะกี้หานี่เท่านี้เขาซืเอาเขาเห็ดใหม่ได้ไหมตะกี้เขาบริเห็ดแบบนี้ตะกี้เป็นบริกวางสิมาขึบนปเขาไปเด้อยังแท่นี้แหละใส่ผักสดิงหนิสลิงเขาไปได้ขึ้นเขาไปก็เอือปุ๋ยไปได้เอือปุ๋ยเราบุกไปเขาท่านเห็นหมอเราจะคลิปจิ้มเขาแต่วัานี่เมืองนี้ก็จะเป็นหานขาไปยังไว้ตรงนี้ So right. so um, ้ายขนาดเพื่อนบริเ็นสวยเนดีกระป๋องกระกระป๋อกมีสเออรดยกมาเบิรนกดนเบินี่จะเป็นเครื่องเบบเครื่องนุ่งกวกระต่ายยังอุ้ยมาอันนี้เน้นอีกดนยังวะผิดใช่เออมีเบิร์ มะเิงหมักะโุคาโร่สมผ้ามะเพิงก็มีนเนาะดออีก,กอนเออเออเพื่อเขาไปโดนะนะบอเบื้องนี้ค่ะเบื้องนี้ห่านค้ายจะสุดเนะาะเบื้องนี้ร้ายแห่ แล้เห็นหลบบูชาโอ้เป็นข้าวทาาหันเนาะแม่แหละเป็นพวทนยางมาเบืองนี่นาบนขาดเยาแ้วเาพอยากใส่หลังท้ายหุนมั้งมันยัง่กาดีเลยคนโต๊เสาเลยนห่อนเด้อนหุ่นขอาจะก่นคยืนตื่นเออคอยกวากันเออเขาให้ยืนยัห สุดแ่นี่เบอ่หันจะเป็นนนำโต๊ะเขาลงไปลมันเป็นนนำโต๊ะทุกคนหรืแบบเป็นสลิงเสียงดีอันนี้สครับเผยผิวคองเนี่ยสครับเบอรหอเัีสยังยหนุ่บ่เขาบ่ลกร็ได้ป่ะใส่เลยเขามาจ้าหมอไปสับก็ได <that> <that Tomorrow Wars> ชอบมีด้ทุกคนตาดฟาดมาเผ่อนี่ตาดาดเนาะตาดฟาดันกงเป็นตะเทียวอีใจตาดิีงเนาะน่อยู่สวยยี่รมแห้งม่ะบันน้ำตกค่ะค่ะปุ๋ยประธายห่บน่าไม่เหมนตอนเด็กตะเวนเห็นตะเวนในนึงเล่นบืนห้าก็จะได้เดินทางแล้วก็เอร้อน ดีใจเด้ขังแบกคืนย้อนม้วนได้ไปน้องการไลนแมนมิดเอ่อซลิงบริเวณหน้าคือดีว่าหายเพลินไปเอาเอาวันดาสวยพอวันดาติดสลิงบันนี้อันนั้นท้องสลิงเห็นพี่สะสื่อปีเอาบ่จ้องเลยดิจ้องโอเคจ้องเลยจักหลานฮะท้องห้องกับสืถือกอนเนาะเพราะวันเขาจ้องไปแล้วอนเอี่ซาลิงข่อยเอรอนมันดานิตาเออปุ่ย เงิดในกระเป๋าโหลดในโหลดอยากกินเนี่ยอยากคือ <lamps> ก <Find S 2> <Yeah, S 1> ันกินเย็นๆค่ะนะเออกระดันมตัดมีกระดัหกนาทีเลยเด็ปไปสะบอกทายก่อน้สิเออ้นจังอ้นะอันเท่าไรหันนี่เอาสิมากินกระดันมตัดทุกคนย้อนยุกจ้าร้อนเอากินยังนี่เผือก เจ้าอ wow. mm. ุลกับวเจ้าอันเดียวกันมามาก็ทายค่ะแม่ทายอะไบอายแล้วเหลาบองเหลาบองยาพี่แรกกอรอนตาคาะนี่กระเดมเสบกระเดมตัดแม่ย้อนยุก ตะกี้กรออกเะเลมตัดไม่มีเจลียนะในห้องตะกี้ป่ะมาสีออกเมื่อมาเนี้อุ้ยเออตอนแดดออกจะเป็นไงมาเด้อเกิดมาฝ่าล้างฝนสวยไงอุ้ยกระเลมกระเลมตัดป้บรรยากาศดีดีทุกคน แนะนำเด้อ FC อายเอื่อยพี่น้องพ่อแม่พี่น้องจี้ยังที่เบิรงคลิปนี้เนาะใครอยากมาเที่ยวอยากมาเดิ่งก็ได้เด้อผุดผมีตาดฟาเนาะทุกคนใครมาอนี้ซุดขุ่มนะเนาะเข้ามาเที่ยวไร้เด้อแม่คนมาเที่ยวไร้พูดดิมาคนลูกกามาไปแก๊งสิได้เป็นรถอันนี้นี่เขาเอ็นยังว่าคาราบาลมั้ยยังเออคาราบานนี่แหละเข้ามาเป็นแบบ เป็นกลุมเป็นกลุมนะมันะมีแต่คนไทยเยด้เยวโดนเออเด็กป่ายรถไถวัอ,อดาได้มาหเีงาไม่ดีมาแล้วหันมเด็กไล่อีนี้ขั้นเนี้ยอังกอายุอะอวั่านั็นมันเป็นพ่นเป็นยังขนนะไปเด้ะดดดดยูดให้บอก้าค่ะ้าไถเดือมแต่มวนแม่เข้ามาเป็นกลุมสิก็มวนนั่นเลยคักมาโหลดเขาเนาะอสบายโลดเนี่ย เขาเลยแกได้ย euh ังจาได้ก wow, ินบ yeah. ่น oh, ี่เดยังซื à, okay. ้อนี่อาไม่ได้อะโกมาตอนมาบกบกกอได้กินกับกบอเยอะกินขนาดน้อบ่าวเอามได้ยูงกินบ่ตอนนี้ก็กัลลังสิกับ ลดขัน้นนะขี่มาต้องการสามขัน้นแลยขลุดขั้นสีแดงขัน้นฝนกับชิมาอนะไรเนาะป่ะบันอ่ะกบเมันขึ้นแล้วอีสยาโอเคกลับปะนี่โอ้มีเพื่อนชาอีกนี่อืม นะคลิปนี้ก็จะเพียงซานี้นะกกดติดตามกดไลดดค์กดแชร์กดซ u b s c r i b e ที่สำคัญอย่าลืมกดติดกดต็งและะ้วก็อย่าลืมแล้วก็อย่าลืมบงม่งโฆษณาให้ได้เด้อน้ติดตาเจ้า <c oughs> อยู่